ทางนี้ปิ้งไก่ก็มีนี่ เป็นเครื่อง
พี่น้อง
ตำข้าว
ตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้สิ
บอกเลยบ้านเฮาบ่มี
สุดซอยแล้ว
ใกล้สิถึงเส้นไส้
แบบนี้
ใกล้สิถึงเส้นชัย
อีกหน้อยหนึ่ง
จะได้มันเป็นพวกอัน
ยังอีกหน่อยหนึ่งพี่น้อง
สาวซุกกะกำลังซอยเครื่องในมาต้มพี่น้อง
ยัง ยังก็ มัตลิพวกยังนะ
ซอยอันเครื่องใน
พวกยังก็
นี่
แยกไว้ตั้งหากพี่น้องต้มแล้ว
นั่นแหละเขาว่ามันเบิดผ่านนี้เบิดผ่านนี้
ต้มแล้วเครื่องใน
เอาสากเอามันบ่เข้า
เอามาคนใส่ลาบ
ตัวนี้เป็นตัวเสียบแต่นั่นบ่
ป้า แขนมือจน
ดูดใหม่เนาะ
ที่ล็อก
มือจน อันเป็นหยังก็เอิ้น
ตอนนี้ก็เป็นเวลา โอ้ 4 ทุ่มครึ่งพี่น้อง
โอ้10 โมงแล้ว
สู้ๆ จังไหนกันเร็ว
อีกนิดนึงให้กำลังใจตัวเอง
เดี๋ยวมื้ออื่นแปลงร่างใหม่
เพื่อความสะดวก
มืออื่นสิแต่งตัวงามๆเด้อมื้อนี้หันอย่าว่าเด้อมื้อนี้หันโซมๆไปก่อน
ธรรมศาสตร์เลยดี
ธรรมชาติ
ไปก่อน โดน
โดย
จะได้เขาลอยเข้า
มาพี่น้อง
สอบหนึ่งสองสอบกับเฮวเลย
โอ้ ได้หลายแสนนะ
เออ
โอ้ยลุงสิไปใส่ซีสด
อาจารย์มาน้อง
อาจารย์เพิ่น
ทางนั้นเห็นอย่างเนาะทางนั้น
มาเอาบัตรไปแจกให้เนาะพี่น้อง
โอ้ นกน้อยพาไปทางนั้นนะคะเห็นอย่างทางนั้น
โอ้แตงโมบ่ค่อยแดง
ทางนี้กำลังเตรียมของหวาน
Watermelon
แตงโมไม่ค่อยแดง
หนาวหนาวพี่น้องตอนนี้ค่ะ เนาะ
ขาวนี้
กลางคืนอากาศเย็นนะลี หนาวแต่
พี่น้องตอนนี้มีคนมาขโมยกิน อบของเราใส่น้ำ ข้าวปุ้น ทำอะไรกันคะ
ซีมน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง
ลอยชิมแล้วพี่น้อง นี่
พอแล้วบอก
คล้ายๆข้าวปุ้นน้ำงัวเลยเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นยังบ่อันท่านได้อัน
ใส่น้ำ คือเอาลายให้ตอน
แห้งจ้ะ แม่นางเฮ็ดสูตรที่แบบว่าบ่อันตำเครื่องเด้อจ้ะ
พอบ่น้ำ
ถ้าตำเครื่องแล้วเพิ่นสิเป็นแยะๆก็เลยบ่ใส่ ว้าว
พอเนาะ
น่าทานมาก ที่จริงคันใส่ข้าวปุ้นค่ะน้ำหาพ่อได้ค่ะ
เนาะ
ซิมเบิ่งก่อนดูหาแซ่บบ่
แล้วชิม
ไป
ใส่พริกผงก่อน บ่วงเฮามีอยู่บ่
ถ้ามักเผ็ดก็ใส่พริกผงแม่บ่กินบ่
แม่ไม่กินดึกจ้า
นี่
แม่ไม่กินข้าวเย็น แม่กินแต่ข้าวร้อน
ทำขายดีไหม คุณแล้ว
บ่วงบ่วง
เมนูใหม่เฮ้ยมือ
ล้าง ยา
กินเลย
เอาตะเกียบ
โตเกียวน้องน้อยบ่กินบ่
กินเดียวก็ได้ ไม่
ยันบ่อิ่มบ่
เป็นไร
นากระต่ายจะบอก
ลองดู
แซ่บบ่ คอมเมนต์มา
ยังไม่ได้กินเลย
ถ้ามีหัวไชเท้านะพี่น้องใส่หัวไชเท้านะ แซ่บ
แต่ว่ายังบ่เปื่อยแบบเนาะ
พอดีน้ำแห้ง เพราะว่าเป็นเอ็นเนาะพี่น้องที่เราเลาะๆออกจากเนื้อ
อร่อยนะ นัว อร่อย หน่อมาเทียนหน่อ
คิดออกแล้วว่าที่เจ้าลืมหรือลืมเขาอย่าง
น้ำปลาโหลก็แห้งเนาะ
ว้าว เมนูนี้เราทำจืดไว้เพราะว่าน้ำเขาจะแห้งพอแล้วปลาเค็มพอดี
นั่นเหรอ
สุดยอด สุดยอด
แซ่บนัว
นี่พี่น้องตอนนี้เราก็กำลังค้างหม้อแกงเนาะจ้านี่ นี่ก็หม้ออบของเรา ก็ค้างหม้อน้ำต้ม แม่นางก็ได้ลวกหมูไว้แล้วเนาะจ้านี่ใส่น้ำไว้รอให้เพิ่นเดือด นี่ก็ลวกหมูแล้วก็เตรียมฟักไว้แล้วนี่แม่นางก็ล้างไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ ฮ้อนเนาะจ้ะ ว้าวเนื้อหมูเน้นๆวันนี้ ผัก รอติดตามชมตอนต่อไปเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องตอนนี้หม้อแกงจืดของแม่นางก็เดือดแบบมาสักพักหนึ่งแล้วจ้ะคือสิเปื่อยแล้ว ฟองเพิ่นแม่นางก็ตักออกตั้งหลายแล้ววันนี้แม่นางก็สิเอาฟักกับ อันฟักทองลงเลยเนาะจ้ะพี่น้องนี่ ขออนุญาตใช้มือเด้อจ้ะพี่น้องนี่
ชิ้นใหญ่ๆเลย
เอาตอนใหญ่ๆเลยเพราะว่าเป็นแกงจืดเนาะจ้ะพี่น้อง เทลงไปเลยบ่ เนาะ
ระวังเต็นท์
เฮ้ย
วายวายวาย
นี่เรียบร้อยวันนี้ก็รอให้ ฟักเพิ่นนั่น สุกเลยเนาะจ้ะพี่น้อง
ได้เกือบเต็มหม้อเลย
แล้วก็ซ้อนฟองเพิ่นออกเลย
เพื่อความสวย น้ำจะได้ใสๆ
แกงจืด ฟักกระดูกหมูเด้อจ้ะพี่น้องแม่นางกระปรุงแล้วเรียบร้อยเครื่องปรุงก็บ่มีหยังยากเลยจ้ะ มีแต่รสดีผงชูรสใส่เกลือ แกงจืดเฮาสิบ่ใส่น้ำปลาเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นสิคาวน้ำปลา
แกงจืด
เฮาสิใส่แต่เกลือถ้ามีพริกไทยก็เอาพริกไทยลงไปโรยนำจ้ะพี่น้องนี่
แต่ว่าบ่มีพริกไทยมื้อนี้
แต่ว่าไม่มีพริกไทย
เราลืม
ถ้าใส่พริกไทยแฮ่งสิหอม นี่
เพิ่มสีสันด้วยฟักทอง
สวยมาก รอให้ฟักเพิ่นสุกเนาะจ้ะพี่น้องบัดนี้ นี่ สีสันสวยเดี๋ยวรอให้เพิ่นเดือดจ้ะพี่น้องบัดนี้ เดือดคักขนาดเลยพี่น้องตอนนี้ นี่โอ้ยเอาเข้าใกล้บ่ได้ควัน
ควันบ่เห็น บ่เห็นความฟด
ว้าว ตาแซ่บขนาดเลย บัดนี้ฟักของเฮาก็นิ่มได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้องเฮาก็สิ
ป่งบ่
ปรุงลงไปไว้เลย
มื้ออื่นค่อยอุ่นเนาะ
ปรุงลงไปไว้แล้วบัดนี้เราก็สิพากันนึ่งข้าวเนาะพี่น้องมัน ปลาเดือดพดพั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 ด พี่น้องตอนนี้แม่นางก็อาบน้ำมาเรียบร้อยแต่ยังบ่ได้อันนั้น <laughs> ใส่เสื้อผ้ายังบ่ทันได้เฮ็ดทรงผมก็มาเฮ็ดลาบเลยเนาะพี่น้อง
แม่น
อันนี้ก้อยดิบอันนี้ลาบจ้าวันนี้เราก็สิมาแพ็คใส่จานเลยเนาะจ้า
สาวซุกก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องแต่ว่าหน้ายังสดอยู่เลยเนาะยังไม่ทายังเลยรีบมาแห้ง
อยู่ทางฝั่งลาวหาเพิ่นสินิยมแบบว่าตักใส่จานขึ้นโต๊ะนะพี่น้อง
บีใส่แล้ว
ใส่แล้วแต่ว่าบ่ขมปานใดตักใส่จานขึ้นโต๊ะแล้วสิเอาอันนี้มาแพ็คพี่น้องแพ็คปิดไว้
โอ้ แม่น แพ็กกันแมงวัน
เชียก็ต้องใส่อยู่บ่
จ้า
แล้วมันก็สะดวกสบาย
ใส่
เรียกก็ใส่เรียบร้อย
มีดนี่ละ
อูมามิยิ่งใส่เยอะ
เคล็ดลับของความอร่อยเนาะพี่น้อง
<laughs> นะ
บ่ให้แซ่บจังได้บ่
จานตัวนี้แพ็คเบิร์กอยู่อ่ะ
บ่
ผ้าพี่น้องเอ๋ยผ้าเดียวแบบเบิดพลัง
เอ้า
หลายเติบ
บ่อยากอยู่เลย
หายมาแล้ว
อ้าว บ่อยู่พี่น้อง
เอาตัวมันอยู่หนบ่บ่อยู่ก็ช่ำนั้นก็ได้แล้ว
บ่อยู่ มาเดี๋ยวเฮาสิอันนั้น
บกเทิงๆก็ได้แล้ว
ดึงเสาให้มันโต
หรือว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นหรือบ่วะ
บ่จานตัวนี้บ่อยากอยู่คือเฮาแพ็คให้เด้
บ่
ตัวนั้นในโต๊ะนะพี่น้องสาวซุกแพ็คนะ
เออ
มันบ่อยากอยู่แต่ก็ติดไปพอได้บังฝุ่น จานรุ่นนี้บ่อยากอยู่บ่เอามาให้เสาก็อย่าดอก <laughs> เอาไปง่อยใส่บัดนี้
อันนี้ของเฮาได้นะนี่ดินั่นนะ
เอา มาง่อยก่อน
เอาอะไรมางอยเอาพี่มาให้
นะซามง่อยก่อน แล้วจึงย่อไปเอาแส่ถังไว้เนาะพี่น้อง ประเภทลาบดิบ ให้เพิ่นคงความสด
อย่านะคะนั่นนะ พอแล้วนะไม่เอาลาบเลือดแล้ว
<laughs> พอดีลาบเลือดเลยนะพี่น้องตกเหล็กเลย
โอ้ยบ่อยู่
เอาตัวนี้กับโบอยู่บ่ เดี๋ยว รุ่นนี้กับโบอยู่
เจ้าเป็นผู้ตัก
หรือว่าเฮาถ่าตักเสิร์ฟบ่เอาลงใส่ถังไว้บ่
มันพักแพ็กบ่อยู่ก็เอาลงใส่ถังเป็นซ้ำคนมาตักช่วยไป
ตัดง่าย
ในนั้นแล้ว
เนาะ
นี่เริ่มอยู่แล้วเนี่ยอาจจะไปใบอื่นนะ
ใบอื่นคือกัน ใบคือกัน
เอา
แพ็กมาได้แล้วจ้าตักเอา
พี่น้องมันติดบ่อยากอยู่เนี่ยมันคนมันประเภทนี้มันติดบ่อยากอยู่
ตักเสิร์ฟไปแล้ว
ถ้าเป็น
ถังเฮาวางอยู่ บัดอันเพิ่นมาแล้วเฮาก็แต่งตักเอาเนาะ
ถังว่างแต่กระซ้ำเฮาสิลงบ่ได้
ถังใหญ่ตัวนั้น นี่ดิเฮาจะใส่ถังนี้
ใส่ซ้ำน้อยบ่
เออ
ใส่ซ้ำจะนี่มันอย่างไร
ลองเบิ่งใบนี้ดู ลองเบิ่งใบนี้ก็บ่ได้ ต่างฮอดโทษได้หลายบ่
ได้ฮุบเข้าใส่บุกชุกนี่ก็ได้เด้อ เพราะมันปกทางเทิงมัน
แล้วถ้าวางเต็งกันมันก็สิอันติดขึ้นบ่
ให้แม่ว่าเป็นตากล้องให้พี่น้องสิเห็นคนอยู่บ่เนาะนะ
เลี้ยงไปทางอื่นแล้วบ่จ๊ะ
กันเด้อ โอ้ย มีดก็ได้เนาะ
แขกไล่ไว้แล้ว เผื่อเขามาก็
เผื่อแขกมายัง
นำบัตรเชิญมันก็ 9 โมง บัตรเชิญน่ะได้ พออัดทางเทิงมันก็ได้แล้ว
อันตัวนี้พอได้อยู่ดะ อันตัวนี้พอได้พี่น้อง ไม่ว่ามือบังกล้องเลย เล็บบังกล้อง
บ่ บ่ได้บัง เห็นอยู่
ตัวนี้ได้ตัวนี้
จับโต
ก็เนื้อแบบสดๆ ค่ะพี่น้อง ลาบปลา นะ เดี๋ยวทำนี่ไปเลย
ผักกินกับลาบจะมีผักหยังแน่นะบ่
มีผักขะเม็ก
เออ
ผักสะเม็ด
ผักกาด
เพราะว่า
กะหล่ำ
หิน
ติ๊บข้าวมีแล้วอยู่ใน
พริกกะหล่ำ
อาจารย์เพิ่นขึ้นแล้วผักอันดิบเข้าถ้วยหนึ่ง สุกเข้าถ้วยหนึ่ง กินอยู่ในอะ เพิ่นตื่นนอนจากไก่ขันน่ะ
แม่นบ่
โอ้ อย่าลืมแต่งไปให้เจ้าอันเจ้าถิ่นเจ้าฐานนะพี่น้อง ไปแล้ว โอ้
แม่ไปแล้ว
สาวสุขึ้นไปอาบน้ำพี่น้อง
เอง
ว่าลูกแม่ว่าประเทศยังงงๆ
ยังไปบ่ได้ ยังมืด
ไปแล้ว ไปแล้ว
นึกว่าเอาไปละ กดจัดให้แล้ว
จะเอาไว้บ่ไงแม่
โอ้นกระเตาะหัวปีบ่
ระวัง โอ้ สมุนเฮาอยู่ลุ่มที่เบิด โอ้ นี่จานหินนี่ติดแบบ อันนี้เป็นจานหินเนาะพี่น้อง มันเลยติดแบบคักเลยตัวนี้
จานกระเบื้อง
จานกระเบื้องเนาะ <laughs> ถ้าสุกก็เอิ้นบ่เป็น นี่ติดแบบแจบค่ะ งาม แมงวันเข้าบ่ได้เลย
จานผักกาดเราลืมนะ
สี่จาน สองใบแล้ว แต่ว่าเฮาเฮ็ดแตกไปหลายใบแล้วจานกระเบื้อง ใช้บ่ค่อยอันเป็นแล้ว หลุดมือแตกตลอด
ที่มาตั้งแต่เมื่อวานจนฮอดมื้อนี้เนาะพี่น้อง
ป้าคำศรีเพิ่นว่า6 โมงเช้าเพิ่นสิออกมาจากท่าแขกพี่น้องญาติพี่น้องทางท่าแขกเนาะ
9 โมงก็ฮอดพี่
ถนนก็บ่ค่อยดีประมาณน่าสิ9 โมงพู้นแหละฮอด 9 โมงเกือบ10
อืม
โมงพู้นมั้ง
โอ้ยตำนานคนลาวคนขับรถแป๊บเดียวพี่น้อง
บ่
ออก6 7 8 9 โมงนั่นแหละฮอดอ่ะ
เพื่อเพิ่นสิสู่อันป้าผู้นั้นอาผู้นี้ <laughs> หลายคนพี่น้องผู้นี้เต็มรถ มีจานใบนี้ก็สวยคือดอกไม้
รองเท้าผ่านมาใส่
แต่งกับข้าวเจ้าที่เจ้าทานแล้วก็ แต่งกับข้าว เขาต้องสีมาฮอดแล้วก็ยกใส่ผ้าเข้าใส่หัวล่ะ ไปนำขามาน้ำแข้งเขาแล้ว
ผ้าขาวในอันผ้าขวัญกับผ้าหนึ่งเด้อเนาะ ผูกแขน
อืม ผ้าหนึ่งล่ะ
ปลากระโตกห้อยใส่
ผ้าสุดเฮือน
กระโตกใหญ่อยู่เทิงกระโตกน้อยก็อยู่ลุ่ม
ถั่วเรามาทุกคนเลย
กระโตกหวายเฮาไปใส่เบิดเนาะ
ตก ตกไว้กับสองอันอยู่เทิงนั่นแหละ
อ๋อยังบ่เอาลงมา
ตกหวายใส่ข้างใน
อืมตกไว้ตัวใหม่ใส่ทางใน ใส่ผ้าขวัญ
น้องเขาตกหวายมาไหมน้อง
โอ้จะจอดอันนี้หญ้าเด้ออันนี้บ่แม่น
เขาตกหวายเขาซื้อมา
อันนั้น
ใบหญ้ามานำผัก
หญ้าหอม
ในสิล้างเอาพระธาตุเก่าๆ
เปิดรับออเดอร์เด้อจ้ะพี่น้องสั่งกันเข้ามา
ได้แล้วได้แล้ว
สั่งกันเข้ามาเลยจ้า
เป็นตาแซ่บขนาดเลยเนื้อสดๆเลยเนาะ บีเทียมมาเป็นเบิดเลยบ่
หมดเลยหมด
ว้า
มันบ่ขม
มันบ่ขมพี่น้องสิว่าให้ฟังเฮาไปตามเอาบีที่ร้านอันที่เฮาสั่งซีนเนาะเฮาได้บีแบบสิว่าจังได๋วะ ได้ประมาณ <laughs> บอกบ่ถูกพี่น้องมันน้อยโพดจักสิบอกจั่งใดเอามาใส่อันลาบประมาณได้สองจานก็พอดีเบิดเลยบีตัวนั้นน่ะเฮาใส่ลาบกินแลงพอดีเบิดบีน้อยแฮง
พี่น้องบ้านนี้แม่นางก็สิมาคนยำเลยจ้า ยำกับสิเป็นยำหมูยอใส่เห็ดอันขาวเนาะพี่น้อง นี่นะเห็ดอันนี้นะ เห็ดอย่างเห็ดหูหนูขาวบ่พี่น้อง
หูหนูขาวเพิ่นว่าในถุง
เห็ดใส่ยำ
เป็นเห็ดที่เพิ่น
นี่ก็ใส่แครอท
เฮ็ดมาแต่ฝั่งไทย
ลงไปเพื่อสีสันสวยงามเนาะจ้า
หอมน้ำจิ้มมาก
จงไว้หน่อยหนึ่งเพื่อ คนมาตำหลังแล้วอันนั้น
เนาะบางเทื่อมีแขกมานำหลังพี่น้องเพิ่นอาจสิมาบ่พร้อมกัน
ใช่ใช่ นี่อันนี้ก็จะเป็นหัวหอม หัวหอม
หอมแดงหอมหัวใหญ่
ใหญ่ หอมหัวใหญ่ค่ะ นี่ ใส่เข้าไปเลยจ้าโอ้
ฮะ
ไข่ซอยให้
พี่น้องตอนใหญ่แท้ไผสิเป็นผู้โชคดี โตเกียวก็ไอ้หมี่เนาะเป็นคนซอยหอม โอ้ยนางคือบ่หยิบอันยับกระซ้ำเขาอีก
เลย บอกเอาอันจับอันนั้นลงให้เอื้อเนี่ย
เออ อันนี้เป็นผ้าโตกผ้าเข่าเนาะพี่น้อง ผ้าเข่าเฮาสิแต่ง
พี่น้องคนไปคนมาแบบกะละมังปีนปับเลย พากันนั่งให้
ปากบ่ออก ปากบ่ออกเลยจะพากันนั่งไห้อยู่
นี่เรียบร้อย
นี่พี่น้องป้าดโต๊ะเต็มกระซามเลยเนาะ ยังบ่ทันใส่ ตั้งช่าย
กะหล่ำม่วงลงไป
กะหล่ำม่วง
เพื่อเป็นสีสันพี่น้อง
เพิ่มสีสันหน่อยหนึ่ง
สีสันนิดนึง นี่
พี่น้องโชคดีตอน กลางคืนกับตอนเช้านี้แมลงวันยังบ่มี
เออ เดี๋ยวเดียวอันดึงใช้โหลงมาเลย
ดึงลงมาเลย
อืม
ไอ้หมีใส่สีบัวสดใสขนาดพี่น้องมื้อนี้
พอ วันนี้เราก็สิอันเติมน้ำยำเข้าไปเลยเนาะจ้ะพี่น้อง
เทน้ำยำบ่
พอจะบ่ขวดหนึ่งเนาะ
พอแล้วเราลองคนมึง
เฮาสิบ่ได้เฮ็ดเปรี้ยวปานใดเนาะจ้ะพี่น้องพอดีว่ายันผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นกินบ่ได้
อ๋อกินแล้วท้องเสียเด้
เออ
ผู้เฒ่าเพิ่นท้องไส้บ่ค่อยดี โดยเฉพาะแม่หวา
มา เทลงไปเลย
เทลงเลย ว้าว
เทลงไปเลย พอกันเนาะ
พอก่อนคนก่อนเนาะ
เอาสิมาคนกันก่อน โอ้ย นี่แหละ
โอ้คนเกือบบ่ไหวโอ้ถุงมือใส่เฮามีได้ถุงมือยางเอาบ่ โอ้ย
มีบ่
เดี๋ยวเจ้าใส่บ่ได้บ่จักเนาะ มันเบอร์น้อยโพดมือเจ้ากับมือเฮาใส่ได้บ่
ใส่เอ็มบ่ใส่เอล
ใส่ M
น่าสิได้อยู่
ถุงซิลิโคนอะนะฮะนะ
เดี๋ยวค่อยๆคนเอาเนาะพี่น้อง
คนเอาเนาะ
ค่อยๆคนเอา
ถ้าว่าเฮาเอามือไผมันคือสิแบบอัน สิหมุนเนาะ คนแบบนี้เป็นตอนสวย
โอ้สีสวยมาก
สวยแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่มสีสันด้วยผักสีเขียว
ใส่เข้าไปให้หมดเลย เพราะว่าเรายังมีอีกกระปุกหนึ่งอยู่นะพี่น้อง
ครึ่งกระปุกพอดีบาทท้าย
ไว้ยำให้คนมาทีหลัง
เดี๋ยวแขกผู้มาทีหลังเพิ่นสิบ่ได้กินหยังอะพี่น้องเพิ่นหายเฮาได้ <laughs> เราต้องแบ่งไว้ก่อน มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อที่สู้ชีวิตแฮงในชีวิตของเฮาทุกคน <laughs>
ดีแต่พวกเฮาเฮ็ดกับข้าวเป็นเนาะพี่น้องได้เฮ็ดเอาเมื่อซุอย่าง
เนาะ แม่น
พากันเฮ็ดเอากับน้องพี่น้อง นี่แหละ ผลของการที่เฮาเฮ็ดกับข้าวเป็นเนาะบ่ต้องท่าไผแบบเฮาเฮ็ดเลยแล้วก็ถ้าแขกเพิ่นมาก็ให้เพิ่นซอยตักซอยเสิร์ฟพี่น้องบ่ต้องท่าเพิ่นมาคันท่าเพิ่นมาก็เพื่อสิได้เฮ็ดเพื่อสิได้หยังเนาะกัน
แม่น เนาะ แม่น
นาน สีสันน่าทานมาก ว้าว สีจี๊ดจ๊าดขนาดเลยพี่น้อง โอ้ย
ใส่
คนจนลอย
เมื่อย <laughs> ลอยแขน เฮาอยากอำนวยความสะดวกให้ตัวเองเนาะพี่น้องเพื่อได้ถ่ายทอดคลิปออกมาให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งก็เลยพากันแบบจัดเตรียมอยากให้มันแล้วสะดวกสบายก่อนที่อันแขกจะมา
แม่นค่ะ นี่บัดสมมุติว่าอันแขกเพิ่นมาซอยเนาะพี่น้องเฮาก็สิได้แบบมากังวลหานั่นหานี่ให้เพิ่นอีกนะเฮาก็เลยพากันเตรียมแล้วก็เฮ็ดเพราะว่าแม่นาก็พอมีความรู้นิดหนึ่งพี่น้อง
แม่น แม่นเอื้อยนางก็เคยเฮ็ดอาหารอยู่
มีนิดเดียวเลยบ่ได้มีหลาย
ก็เลยพากันลุยเอง
จ้าก็เลยพากันลุยแล้วก็เตรียมเฮ็ดเลย
เข้าเนื้อเข้าหนังแล้วบ่ลองซิมเบิ่งดู
เออ
คนแล้วจั่งใส่ผักตั้งช่ายขึ้นฉ่าย
โรยหน้าเนาะโรยหน้าแล้วเขาตักเขาก็
โรยหน้า หยิบใส่น้ำหน่อยหนึ่งเนาะ
ตักใส่
เด้เริ่มเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วเด้
เดี๋ยวไปหาช้อนมาชิมดิ
หาช้อนมาชิม
มาพี่น้องวันนี้แม่นางก็สิมาซิมให้เบิ่ง
ลองชิมเบิ่งรสชาติเป็นจั่งใดเจ้าของปั่นน้ำจิ้ม
แซ่บพอดีเป๊ะเลย
โอเคละ บ่ได้จางบ่ได้เค็ม
แต่ว่าผู้เฒ่ามันสิเผ็ดไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง
ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บยำ
แม่น
เผ็ดหน่อยหนึ่ง ได้ละ
ออกเปรี้ยวหน่อยๆยำ
เปรี้ยวนิดๆ
แซ่บสุดจะตะเกียบอันเดียวกัน มาพี่น้องบัดนี้แม่นางสิให้น้องซุกซิมเนาะว่าอันแซ่บอีหลีบ่หรือว่าแม่นางเว้าเอา
เปรี้ยวปากพี่น้องตอนนี้
<laughs>
เห็นแล้วแบบว่าเปรี้ยวปาก
แซ่บแบบเข้าเนื้อเข้าหนังแบบพอดีพอดีเลย
อืม
ออกเปรี้ยวหน่อยๆ
เปรี้ยวนิดๆเข้าเนื้อเข้าหนัง
ยังใบ
มีความเผ็ด หน่อยหนึ่ง
พูดเลยไปพูดเลย
ใบคูณคูณ
ที่มาเอาเรื่องผม
อืม
เอาอะไรย้อนมาบอกเลยไป
ใบ
อืมอืม
ใบอ่อนมันเด้องาม
โอเคละ
แซ่บแล้วแมันบ่
ไปเจรถเนี่ย
วันนี้เราก็จะเอาอันขึ้นช่ายโรยหน้าเพิ่นเลยเนาะจ้ะพี่น้อง
อืมขึ้นใส่เขาอยู่ใส่
เดี๋ยวรถไปใส่
นี่ละในถุงนี่
กุญแจรถ คลิก
ใจเสีย
มาแจกรถกิ๊บใครขี่มาเมื่อคืน น้องน้อยก็มี
บอกหนูเอาขนมลงมาเลยบอก
เอามาแล้ว
โอ้ยโรยสีนี้เข้าไปแจ่มเลย
ขาดไม่ได้ยำต้องใช้ขึ้นช่าย
เหมือนกล้อง ไม่โฟกัส
แบบแสงยังบ่ได้เลยยังพอแจ้งค่ะ
ว้าโรยขึ้นช่ายลงไปพี่น้องงามขนาดเลย
งามมาก พอไหม
พอแล้ว
พอแล้ว ปานพี่น้องแซ่บ จี๊ดจ๊าดแฮง
จี๊ดจ๊าดแต่เช้าแท้เฮามื้อนี้
จี๊ดจ๊าดมาก เอาไว้รอลุ้นรอชมตอนสายๆเนาะพี่น้อง
จ้า
ว่าแขกจะมาหลายปานใด <laughs> เอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เอ้ยนางด้วยพี่น้องสบายดี
บายบายจ้าพี่น้อง